ครับพี่ๆสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับวันนี้หยิบยกเอาพระเครื่องพญาเต่าเรือนนะครับนะของหลวงปู่หลิวที่เป็นเนื้อทองคำนะที่เป็นเนื้อทองคำบางส่วนนะครับหยิบยกเอามาให้ชมนะครับเพราะว่าเป็นนะฮะรุ่นที่หายากนะรุ่นที่หายากและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับนะองค์แรกนะครับนี่เลยครับ นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยนะครับรวยเลยรวยหรือสามรวยนะครับ นะฮะ องค์นี้มีความสวยสมบูรณ์มากนะครับจมูกโด่งนิ้วเรียงครบนะครับ ติดชัดมากครับ10 นิ้วนะครับต่อโค้ดนะฮะ2โค้ดคมๆนะครับสวยสมบูรณ์มากๆรุ่นรวยเลยรวยนะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2536 นะครับ เดี๋ยวผมเร่งแสงไฟหน่อยนะครับ2536 ชื่อดีเป็นมงคลครับรวยรวยรวยนะครับ นะฮะ นี่ครับสวยสมบูรณ์มากนะเอาเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับมาชมน้ำหนักกันนะพอดีผมเตรียมนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักมาด้วยนะ มาดูกันว่าน้ำหนักนะครับของพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยเนี้ย น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวรอตัวเลขให้เซตเป็นศูนย์ก่อนนะฮะ นะกี่กรัมนะครับเป็นกรัมนะครับน้ำหนักเป็นกรัมนะครับ 20.3 กรัมนะฮะ 20.3 กรัมนะครับ ทองนะครับทองคำน้ำหนัก1บาทนะที่เราซื้อขายกันสร้อยคอทองคำอะไรเงี้ย1บาทน้ำหนักอยู่ที่ 15.2 กรัมนะครับ 15.2 กรัมนะครับ 15.2 กรัมเราก็เอา20 โอ้นี่ 20.4 กรัมนะครับ 20.4 นะครับลบ 15.2 เท่ากับ นะครับ1บาทกับอีก 5.2 กรัม 5.2 กรัมนี้ก็เท่ากับ1สลึงกว่านะครับ นะ1สลึงกว่านะครับ นะครับ15.2 นะ 15.2 หาร1บาทมี4สลึงนะครับ หาร4เท่ากับ1สลึงจะเท่ากับ 3.8 กรัมนะครับแหวน1สลึงแหวน2สลึงก็จะเอา 3.8 ในคูณ2ไปก็จะเป็นแหวน2สลึงสร้อย ทองคำหนัก2สลึงอะไรประมาณนี้1สลึงเท่ากับ 3.8 กรัมแสดงว่าพระนะครับ นะฮะรวยรวยรวยเนื้อทองคำองค์นี้นะครับ เนื้อทองคำองค์นี้ นะฮะมีน้ำหนัก 20.4 กรัมก็เทียบเท่ากับนะฮะ1บาทกับอีก เกือบ2สลึงครับ1บาทกับอีกเกือบ2สลึงครับ นะฮะ เราคิดเอาใหม่นะครับ เอาน้ำหนักเท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวนะ 20.5 20.4 3 ครั้งแล้วกันวาง3ครั้งแล้วกันครับ เพื่อความชัวร์ 20.5 เอาอีกทีหนึ่งถ้า 20.5 น้ำหนักมีผลนะครับนะฮะ อ่ะ 20.4 โอ้โห อยู่ประมาณนี้ครับ 20.4 20.5 ครับองค์นี้นะอ่ะ 20.4 ครับนะฮะแล้วกดที่ 20.4 หารนะครับ หาร 15.2 เท่ากับ นี่ครับ จะเท่ากับ1บาทนะครับ นะฮะ1บาทกับอีก34อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรสลึงนะตีว่า1บาทกับ1สลึงแล้วกันครับ1สลึงกว่าๆ นะครับต้องบอกว่า หนักพอสมควรเลยครับคนที่ใส่สร้อยคอทองคำนะเส้น1บาทนะต้องบอกว่าพระทองคำองค์นี้นะครับหนักกว่านะครับสร้อยคอทองคำของท่านนะครับ แล้วก็ผ่านการปลุกเสกแล้วฮะแล้วก็หายากมีมูลค่ามากกว่าสร้อยคอทองคำนะครับอ่ะต่อไป มาดูล็อกเก็ตแล้วกันนะครับล็อกเก็ตทองคำนะหลวงปู่หลิวรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับ ท่านสร้างไว้เพียงนะครับ2พิมพ์นะฮะ2พิมพ์ก็พิมพ์นั่งสมาธิเต็มองค์กับพิมพ์ท่านครึ่งองค์นะครับที่เป็นหลังทองคำสร้างไว้อย่างละ99เหรียญ ที่เป็นหลังทองคำนะครับนี่ครับหลังทองคำนะครับสร้างไว้เพียง99เหรียญนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 2535 ครับ นะครับ นะองค์นี้พร้อมกับเลี่ยมนะฮะเลี่ยมทองดูครับมาดูน้ำหนักกันนะครับ 14.4 กรัมเกือบบาทนะครับนะฮะ กรอบทองกับล็อกเก็ตทองคำเนี่ยครับ นะฮะหลังทองคำนะครับสร้างเพียง99เหรียญนะด้านหลังเป็นนะฮะรูปนะครับเต่านะครับรูปพญาเต่าเรือนนะครับ นะ 14.4 กรัมนะครับนะฮะสวยสมบูรณ์มากและก็หายากสร้างน้อยครับล็อกเก็ตรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกพิธีดีครับพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะฮะ ล็อกเก็ต รวยไม่หยุดเนี่ยเป็นพิธีนะครับ พิธีเสริมสิริมงคลมากๆเลยนะพิธีปลุกเสกรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับในปีพ.ศ. 2535 นะต้องบอกว่านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่4นะที่ผ่านมือผมนะแล้วก็อยู่กับผมนานมากครับที่ไม่ได้ไปไหนไม่ใช่อะไรหรอกครับราคายังไม่โดนใจ <laughs> <laughs> ยังไม่ได้ราคาที่นะครับพอใจนะครับยังไม่ได้ราคาที่พอใจก็เลยอ่ะเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะนับวัน อาเฮียอาเสียนะครับป้าป๋านะครับนะเขาเก็บกันหมดแล้วครับ นะครับ นะฮะไม่ค่อยพบเจอแล้วผมก็ถือว่าอ่ะเก็บไว้นะไว้บูชาดูนะครับนะ เสริมโชคลาภเมตตานะครับค้าขายดีนักแลนะครับนะล็อกเก็ตรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี35ในปีพ.ศ. 2535 ครับพี่ๆจ๋าท่านก็ได้สร้างชุดนี้ครับ ท่านได้สร้างชุดนี้ครับนี่ครับเขาเรียกว่าชุดพระนาคปกรุ่นแรกครับ ชุดพระนาคปกรุ่นแรกครับหลวงปู่หลิวสร้างไว้นะครับในปีพ.ศ. 2535 ครับ สร้างไว้เพียงนะครับ500ชุดครับ500ชุดครับที่ประกอบไปด้วยเนื้อทองคำเนื้อเงินและก็เนื้อนวะแบบนี้500ชุดครับปกใบมะขามนะครับรุ่นแรกหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับอ่ะมาชมเนื้อทองคำเนื้อทองคำองค์นี้พิเศษนะครับนะผมเลี่ยมทองสั่งทำแล้วก็ฝังเพชรนะครับเลี่ยมทองฝังทำฝังเพชรนะเพชรเม็ดใหญ่มากนะครับ นะจะต่อโค้ดนะสำหรับเนื้อทองคำจะตอก2โค้ดนะครับ นะฮะนี่ฮะรอยดุ้งของโค้ดนะฮะ เดี๋ยวผมซูมอีกนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนี่ครับสวยไหมครับ นี่คือพระนาคปกใบมะขามรุ่นแรกครับ นะฮะคอยปกป้องคุ้มภัยนะครับ นะฮะนี่ครับตอก2โค้ดเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองคำที่หายากมากนะฮะสร้างน้อยครับ <laughs> นะเพียง500ชุดเท่านั้นนะฮะจมูกโด่งนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆครับพี่ๆนะครับ คมชัดเลยนะฮะพระนาคปกรุ่นแรกเนื้อทองคำครับอ่ะต่อไปชมเนื้อทองคำแล้วมาชมเนื้อเงินครับดูครับความงามครับ พอมันต้องเลี่ยมครับรุ่นนี้ครับต้องเลี่ยม ถ้าเลี่ยมนี่จะอลังการนะครับจะสวยนะครับสวยนะครับดูครับ พระนาคปกนะครับ นะฮะ แต่เนื้อเงินเนี่ยครับจะตอก1โค้ดนะครับ นะฮะ ทองหนาครับนี่ครับนี่เนื้อเงินสวยสมบูรณ์เลยครับพระนาคปกรุ่นแรกปี 2535 ครับเนื้อเงินครับ นะอยู่ในชุดทองคำครับนี่คือชุดทองคำนะพร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับ นี่คือเนื้อนวะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะผิวแก่เงินครับนะจะออกไปทางโซนเนื้อเงินนะครับเห็นไหมครับจมูกโด่งนะต่อโค้ดลอยโค้ดดุ้งเป็นลอลิงนะมาที่ นะ หน้าอกนะตรงที่สมาธิของพระเลยนะครับ นะผิวจะออกไปทางโซนผิวเงินครับนี่ครับต่อโค้ดคมๆเนื้อนวะโลหะครับ ชุดทองคำนะฮะ นะสวยมากนะพี่ๆนะท่านไหนชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยเลยนะ <laughs> นะครับ สวยมากพระนาคปกนะฮะหายากครับแล้วก็นะเนื้อทองคำองค์สุดท้ายในคลิปนี้นะเดี๋ยวเปิดเครื่องชั่งน้ำหนักรอเลยนะฮะองค์นี้เป็นพระประจำตัวผมเองครับนะฮะ ถามว่าได้บูชาขึ้นคอบ้างยังนะสัก2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ยนับครั้งได้เลยครับ นะฮะ ไม่ค่อยได้บูชาครับนะฮะเก็บไว้ในเซฟอย่างเดียวเลยนะครับ นะฮะนี่คือพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นรอตทหล่อโบราณครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างณวัดไร่แตงทองในปีพ.ศ. 2537 ครับท่านจะตอกเลขมงคลไว้นะครับ895 งวดนี้หรือเปล่านะ <laughs> 895 ครับนะฮะรอตอทอนะฮะรวยเต็มที่ไล่แตงทองครับเนื้อทองคำปี37สวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ นะเป็นนี่คือกรอบผมสั่งทำไว้นะครับนะ อลังการเลยครับเนื้อทองคำไม่ใช่องค์แรกในชีวิตของผมนะครับองค์แรกในชีวิตของผมคือเนื้อเงินครับนะฮะองค์นี้ครับ นี่คือพระเครื่องนะองค์แรกในชีวิตของผมนะครับเนื้อเงินครับรุ่นรอตทนะครับ นะบูชาแล้ว ต้องบอกว่าทำมาค้าขึ้นนะครับนะทำมาค้าขึ้นนะครับ นะฮะก็เลยต้องบอกว่ากรอบมีมูลค่านะสูงกว่าพระเครื่องแต่ว่าพอมูลค่าทางจิตใจพระเครื่องมีมูลค่าสูงกว่ากรอบครับ นะฮะกรอบใบนี้นะสั่งทำมานะฮะ20,000 กว่าบาทนะครับ แต่พระเครื่องมูลค่าไม่ถึงหมื่นครับ นะฮะ แต่เพราะว่าเป็นองค์แรกในชีวิตของตัวผมเองนะผมก็เลยนะสั่งทำกรอบทองฝังเพชรนะครับเพื่อไว้บูชาเองนะครับ นะฮะ10 กว่าปีครับเห็นผลนะผมบูชาหลวงปู่หลิวมาแค่10 กว่าปีครับ จากเด็กบ้านๆครับเด็กตจวครับนะฮะ นะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาได้นะครับ ก็เพราะบารมีของหลวงปู่หลิวปันนโกเลยครับ นะต้องลองบูชาดูครับพี่ๆจ๋านะครับ นะฮะ เนื้อทองคำมาชมเนื้อทองคำนะรุ่นรอตท น้ำหนัก กี่กรัมนะฮะน้ำหนักกี่กรัม เซตศูนย์แล้ววางเลย โอ้โห 36.2 กรัมนะครับรวมกรอบทองคำนะครับ 36.2 กรัม นะฮะเกือบต้องบอกว่า อ๋อไม่ใช่เกือบนี่2 บาทกว่านะครับ2 บาทกว่าน้ำหนักทองครับหนักกว่าสร้อยคอทองคำที่เขาขายกันนะครับในตามร้านทอง2 บาทเส้น2 บาท พระองค์นี้พร้อมเลี่ยมทองเนี่ยหนักกว่านะครับนะ 36.2 หาร 15.2 เท่ากับ2 บาท กับอีก1 สลึงนะครับนี่ครับ 2.38 นะครับ2 บาทกับอีก38 สลึงนะครับ นะฮะ โอ้โห น้ำหนักทองหนักมากนะครับทั้งพระทั้งทององค์นี้นะสมบูรณ์มากครับ นะ นี่คือเนื้อทองคำครับ นี่คือความตั้งใจของผมนะพี่ๆครับว่านะฮะสักวันหนึ่งขอให้ได้บูชานะฮะพระเครื่องของหลวงปู่หลิวที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ ผมตั้งใจว่าอยากได้เนื้อทองคำเมื่อนะครับบูชาหลวงปู่หลิวได้สัก2-3 ปีนะ ถ้าย้อนกลับไป โอ้โหก็ได้มานานแล้วครับ ไม่ถึง10 ปีครับประมาณ7 ปี8 ปีนะครับประมาณ7 ปี8 ปีได้เนื้อทองคำมาบูชานะครับหลังจากนั้นเนื้อทองคำก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาหลายๆรุ่นนะครับอย่างรุ่นรวยๆเนี่ยได้มา 3-4 องค์แล้วครับเนื้อทองคำนะได้มา 3-4 องค์แล้วก็ปล่อยไปนะครับได้มาแล้วก็ปล่อยไปได้มาแล้วก็ปล่อยไปนะครับ รุ่นรวยรวยรวยรุ่นสุขใจอย่างเงี้ยครับที่เป็นเนื้อทองคำก็ได้มาองค์2องค์ก็ปล่อยไปนะครับ นะบางครั้งนะครับเนื้อทองคำได้มาถือได้ไม่นานครับเพราะว่า ลงทุนเยอะมากครับลงทุนหลักแสนครับนะฮะ ได้มาก็ต้องรีบปล่อยครับ <laughs> ไม่งั้นจมนะครับไม่งั้นจมนะฮะพี่ๆจ๋านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังมีพระเครื่องของหลวงปู่หลิวอีกหลายรุ่นนะครับ ที่จะทำคลิปให้ชมนะครับแล้วก็เปิดให้เช่าบูชานะครับ นะฮะยังมีอีกหลายหลายรุ่นนะ เดี๋ยวผมว่า วันถัดไปเนี่ยผมจะทำคลิปเหรียญนะครับเหรียญพระเครื่องที่เป็นแบบเหรียญของหลวงปู่หลิวนะฮะหลายๆรุ่นนะครับที่มีนะที่มีอยู่นะเดี๋ยวจะหยิบยกเอามาทำคลิปให้ชมว่ามีรุ่นไหนบ้างรุ่นไหนสร้างปีไหนนะครับ นะฮะเรียกว่าเนื้ออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนะจะมาทำเป็นข้อมูลให้ศึกษาร่วมกันครับเป็นแนวทางเพื่อการศึกษานะครับพี่ๆจ๋า นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะฝั่งซ้ายมือกดไลค์ให้ด้วยครับถ้าชอบนะกดติดตามให้ด้วยครับด้านล่างช่องคลิปที่ชมผมอยู่ตอนนี้จะมีคำว่าติดตามสีแดงๆนะครับถ้าขึ้นสีแดงจิ้มไปเลยครับติดตามแต่ถ้าขึ้นสีขาวนะครับหรือสีเทาไม่ต้องจิ้มนะครับติดตามหรือ Subscribe ถ้าขึ้นสีขาวแล้วไม่ต้องจิ้มปล่อยไปอย่างนั้นเลยครับแสดงว่าพี่ๆติดตามแล้วครับนะใครพบเจอคลิปนี้ขอให้แข็งแรงมีสุข สมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะฮะผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ add ไลน์ 0924191588 ครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ